ัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีมิตรรักนักช็อปนักแชร์ทั้งหลายวันนี้แย้มมีแอปดีๆมาบอกต่อที่ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้นั่นก็คือแอปยูพิกยิ่งช็อปก็ได้เงินยิ่งแชร์ก็ได้เปอร์เซ็นต์เห็นไหมช็อปแชร์ที่อื่นธรรมดาไปเลยจ้ายูพิกเนี่ยนอกจากจะได้สินค้าดีราคาดีแล้วยังได้เงินคืนด้วยว้ช่อปจัดประหยัดจ่ายขนาดนี้มิตรรักนักช็อปจะรอช้ายอยู่ใหญ่ต้องรีบไปดาวน์โหลดกันเลย ในแอปเนี่ยก็จะมีสินค้ามากมายหลายประเภทรวมไปถึงสินค้าแบรนด์ดังชั้นนาขึ้นห้างที่พวกเรารู้จักกันเลยแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆด,ดิวเด็ด,ด,ดในแต่ละวันให้พวกเราได้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนานแต่เราจะได้อะไรมากกว่านั้นถ้าเราเป็น You Picker การเป็นยูพิกเกอร์เนี่ยนะเราจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปจะ้ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษหรือว่าได้แคชแบ็กเงินคืนแต่เท่านั้นไม่พอนะจ๊ะถ้าสมมติว่าเราแชร์ลิงก์สินค้าที่เราซื้อลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้วแล้วมีเพื่อนของเรามากดซื้อสินค้าจากลิงก์ของเราเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยโอ้ y มกนอยูพิเก็ได้เงินเรย ยูพิกเกอรกันแล้วละสิแอบกันต่อง่ายๆนะคะให้ไปดาวน์โหลดแอป u p พิกก่อนเลยหลังจากนั้นลงทะเบียนง่ายมากด้วย l i ล e Facebook หรือเบอร์มือถือของเราแล้วเราก็ซื้อสินค้ายูพิกช i อยจากแอปซึ่งเราจะได้สินค้ายูพ Choice ในราคาพิเศษด้วยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้อัปเกรดตัวเองเป็นยูพิกก็ทันทีเหนเ่อนเหรอคะเหนื่อยเล่นใหญ่เกิน แล้วตอนนี้นะคะยจะมาบอกกันแบบละเอียดเจาะลึกกันไปเลยนะคะว่าการเป็นยูพิกเกอร์เนี่ยดียังไงบ้างช้อปคุม้มเมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิกยูพิกเกอรแล้วช้อปกับยูพิกก็รรับเงินคืนได้เลยมันคุ้มตรงนี้แหละแกไม่ต้องเสียค่ารถค่าน้ํามันแค่สั่งของออนไลน์นอนรอสบายๆอยู่ที่บ้านขอมาส่งปุ๊บแล้วก็ยังได้รับเงินคืนอีก เพิ่มรายได้เมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิก u p i c k เ er, กแล้วเราแชร์สินค้าลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้วเพื่อนของเราเดี่ยมากดซื้อสินค้าจากลิ้ของเราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจาก UP i c k โ,โ,โอ้โหเนี่ยยิย่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มโอกาสนาในการทำรายได้มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ยังทำได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยจ้ยะ ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องไปเช่าโกดังใหญ่โตเพื่อสต็อกของเลยนะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการส่งของด้วยเพราะว่า p u ่ิเขาจัดการให้หมดจ้าเรามีหน้าที่แชร์ชาช,า,ชาอย่างเดียวสร้างรายได้ง่ายๆด้วยปลายนิ้วย้ำอีกครั้งว่ามันง่ายจริงๆแค่แชร์สินค้าผ่านโซเชียลมีเดียของเราเท่านี้ก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้แล้ว แอปดึงดูดแอปดีแอปมีคุณประโยชน์ล่อใจมากขนาดนี้ไว้ใจได้ปะไว้ใจได้อยู่แล้วจียาเพราะว่าแย่เนี่ยลองมาแล้วแล้วก็รวยแล้วด้วย <c oughs> ดีขนาดนี้แย่เลยอยากจะชวนทุกคนมาเป็น You Picker <c oughs> กันจะได้ช็อปสนุกแ <c oughs> ชร์สบายแถมยังมีรายได้เพิ่มด้วยย <Wow. S 1> yeah.